ของวงจรไฟฟ้านะครับ วงจรไฟฟ้าหลักๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับ <coughs> อันที่หนึ่งนะครับ ก็คือวงจร อนุกรมเนาะ อันที่สองก็คือวงจรขนานใช่ไหมครับ
ขนาน
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามรูปที่อาจารย์ขึ้นให้บนสไลด์นะครับ ก็คืออันอันเนี้ยก็จะเป็นวงจรที่เรียกว่าวงจรอนุกรม ใครพอบอกอาจารย์ได้บ้างว่าคุณสมบัติพื้นฐานของวงจรอนุกรมคืออะไร
ต่อกันหมดอะ
อะไรเหมือนกัน อะไรนะ กระแสใช่ไหมครับถูกปะพื้นฐานของวงจรอนุกรมก็คือกระแสเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ความต่างศักย์นั้นจะต้องเกิดจากอะไรครับ ความต่างศักย์ที่เกิดจากความต้านทานแต่ละตัวรวมกันใช่ไหม เนาะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือในรูปที่อาจารย์ให้ก็คือเป็นวงจรอนุกรมนะครับ ถ้า เป็นแบบนี้นะครับ อันถัดมาก็คือเป็นวงจร
เอาเก้าอี้ลง
ขนาน คุณสมบัติของวงจรขนานคืออะไรเอ่ย อะไรเหมือนกันครับ ความต่างศักย์ใช่ไหมความต่างศักย์เท่ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่ อาจจะไม่เหมือนกันแต่เหมือนกันได้คืออะไรครับ กระแส ใช่ไหมกระแส ก็คือมันจะต้องเป็นไงครับ ไหล แยกใช่ไหมครับ ทีนี้ก่อนไปถึงเรื่องของวงจรไฟฟ้าเนาะ
เร็วขนาดนั้นยังไงนะอะไรเหมือนกันนะ
ความต่างศักย์
อ่ะก่อนถึงเรื่องของวงจรไฟฟ้านะครับ
หมายถึงเท่ากันเหรอ
เรามาดูเรื่องของการวัดก่อนเนาะ
ความต่างศักย์เท่ากันหรือเหมือนกัน
เท่ากันเหมือนกัน
ลองดูนะครับ การวัดเนาะจริงๆมันมีวงจรหนึ่งก็คือวงจรผสมนะครับ ระหว่างอะไร อนุกรมกับขนานนะครับ มันก็มีอีกเนาะแต่เราเดี๋ยวเราค่อยไปดูพูดอีกทีนะครับทีนี้ลองมาดูนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยเนี่ย อันดับแรก ที่จะต้องรู้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการวัดใช่ไหม นั้นหลักๆเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีการวัดอยู่สามชนิดด้วยกันเนาะก็คือการวัดอะไร ความต่างศักย์ การวัดอะไร กระแสใช่ไหมครับและอีกอันหนึ่งก็คือการวัดความต้านทานใช่ไหมครับ แต่ว่าที่อาจารย์จะพูดอันนี้ก็คือจะมีการวัดอยู่สองชนิดหลักๆนะครับ ไอ้เมื่อไรจะเงียบนะ มันรบกวนสมาธิกันเหลือเกินเดี๋ยวอาจารย์จะเชิญออกมาข้างนอกนะครับพร้อมแล้วค่อยออกมา เข้ามาเรียนนะครับ ใจเย็น เงียบๆหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวไว้ พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยออกไปคุยข้างนอกก็ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะเรียนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับตั้งใจเรียนแป๊บเดียวแค่ชั่วโมงเดียวเองใช่ไหมเดี๋ยวก็ได้ออกไปทานข้าวนั่งคุยกันละนะครับ โอเค นี้ถ้าเราดูนะครับ การวัดแรกที่อาจารย์นำขึ้นมาก็คือการวัดกระแสนะครับตัววัดกระแสเราเรียกว่าแอมมิเตอร์นะครับ พอบอกได้ไหมว่าแอมมิเตอร์ที่ดีต้องมีคุณสมบัติยังไงนะ มีความต้านทานมากหรือน้อย
น้อย
น้อยใช่ไหมครับถ้าดูจากรูปทีนี้การการวัดนะครับกระแส โดยใช้แอมมิเตอร์เนี่ยนะครับ จะต้องต่อแอมมิเตอร์กับวงจรแบบอนุกรมเนาะอนุกรมก็คือต่อแบบอย่างอย่างรูปตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือเอาขั้วใดขั้วหนึ่งเนี่ยต่อไปที่ขั้วบวกแล้วก็อีกขั้วหนึ่งต่อเข้าไปที่วงจรใช่ไหมครับ งั้นถ้าลักษณะอย่างนี้ก็คือวงจรที่เป็นวงจรอนุกรมใช่ไหมครับกระแสเท่ากันใช่ไหมครับอันนี้ เรามาดูนะครับว่าทำไมใช่ไหมครับ ต้องมีค่าความต้านทานน้อยๆนะครับอันนี้ถ้าเราดูนะครับถ้าวงจรของเราเนี่ยถ้าดูในรูปนะครับไม่มี ตัวแอมมิเตอร์นะครับ ความต้านทานมันก็จะมีแค่อะไรครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ใช่ไหม จะมีแค่ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง แต่ถ้ามีแอมมิเตอร์ขึ้นมามันก็ต้องบวกความต้านทานของอะไรครับแอมมิเตอร์เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าความต้านทานของแอมมิเตอร์มีค่ามากๆเกิดอะไรขึ้น ดูได้ชัดเจนเลยว่ากระแสมันต้องมีค่าเป็นไง ลดลงนะครับพอกระแสลดลงปุ๊บเอาไปคูณกับและค่าความต้านทานเดิมความต่างศักย์ที่คร่อม R แต่ละตัวมันก็จะเป็นไงครับ ลดลงตามไปด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือว่ากระแสในวงจรมันจะลดลงถ้า ความต่างศักย์แต่ขอโทษถ้าความต้านทานของแอมมิเตอร์มีมาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแอมมิเตอร์ที่ดีนะครับมันควรที่จะมีความต้านทานน้อยๆหน่อยใช่ไหมครับเพื่อไม่ทำให้กระแสในวงจรนั้นมีค่าลดลงนะครับ อันนี้ถ้าเป็น มันก็คือต้องต้องต้องน้อยๆใช่ไหมครับทีนี้ลองมาดูนะครับ การวัดเนาะทีนี้ถ้าเราต้องการวัด วัดกระแสรวมของวงจรใช่ไหมครับถ้าเป็นวงจรอนุกรมก็ง่ายๆใช่ไหมก็ต่อแอมมิเตอร์แบบอนุกรมเข้าไปเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นวงจรขนานนี่ต้องทำไง ต้องต่อจากอะไรครับแหล่งกำเนิดเลยใช่ไหมครับแล้วค่อย นะครับลองดูรูปทางขวามือนะครับถ้าจะหาความ เขาเรียก กระแสรวมของวงจรใช่ไหมครับจะต้อง ต่อแอมมิเตอร์ด้านนอกใช่ไหมครับแล้วต่ออนุกรมกับวงจรใช่ไหมที่ไม่ใช่แต่ละเส้นใช่ไหมอันนี้คือการหาความหาค่ากระแสของวงจรรวมของวงจร ขนานนะครับ นี้ถ้า สมมุติว่าเราต้องการรู้ว่า แต่ละเส้นใช่ไหมครับหมายถึงของวงจรขนานเนี่ยนะครับมีกระแสเท่าไหร่ก็ต้องเอาอะไรแอมมิเตอร์ต่อเพิ่มเข้าไปแบบอะไรครับอนุกรมใช่ไหมกับแต่ละ แต่ละเส้นใช่ไหมครับของวงจร ขนานใช่ไหมแต่ถ้าวงจรอนุกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามใช่ไหมเราจะต้องอ่านค่ากระแสได้เท่ากันเพราะมันเป็นคุณสมบัติของวงจร อนุกรมใช่ไหมครับแต่ถ้าวงจรขนานเนี่ยถ้าดูในรูป อาจารย์ถามว่าถ้า แอมมิเตอร์สีเขียวอ่านได้หนึ่งแอมป์กับหนึ่งแอมป์ ตัวต้านทานนี้มีค่าเท่ากันไหม เท่าไหม เท่าไหมเท่าใช่ไหมครับมันต้องเท่าใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าไม่เท่าแล้วมันจะต้องอ่านค่ากระแสได้ ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับถูกว่าแตกต่างกันเนาะ อ่าทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวโวลต์มิเตอร์มั่งนะครับโวลต์มิเตอร์นะครับ เวลาวัด ต้องต่อแบบ ขนานกับสิ่งที่เราต้องการจะวัดใช่ไหมครับถูกป่ะอย่างสมมติในรูปเราต้องการวัดความความต่างศักย์คร่อมอะไรครับ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม เราก็เอา โวลต์มิเตอร์ต่อแบบขนานเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าต่อแบบขนานใช่ไหมอันนี้อาจารย์พูดเลยไปนิดนึงเนาะ ถ้าต่อแบบขนานตัว โวลต์มิเตอร์เองมันมีความต้านทานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าต่อแบบขนานมันก็ต้องหาความต้านทานรวมแบบขนานใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ ที่ อาร์ หนึ่ง เนาะกับ อาร์ วี เศษหนึ่งส่วน R รวมอันนี้อาจารย์พูดเลยไปนิดเดี๋ยวอาจารย์พูดอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการ หาความต้านทานของวงจรขนานเนาะมันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ วี ใช่ไหมบวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ R รวมมาเลยได้เท่านี้ใช่ไหม R รวมก็เลยเป็น อาร์ วี ใช่ไหมครับ คูณด้วย อาร์ หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ วี ทีนี้ จินตนาการดูว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ต้องจินตนาการลองคำนวณดูง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าตัวโวลต์มิเตอร์ของเรามีความต้านทานสักหมื่นโอห์มเงี้ยนะครับ ไปต่อคร่อมกับตัวต้านทานร้อยโอห์มเกิดอะไรขึ้นความต้านทานจะใกล้ หนึ่งหมื่น หรือหนึ่งร้อย ดูดูจากสมการก็ได้หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับคูณหนึ่งร้อยได้เท่าไหร่ หนึ่งล้านใช่ไหมครับหารด้วยเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นกับอีกหนึ่งร้อยใช่ไหมครับมันได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับใกล้ร้อยใช่ไหมอันนี้เอาใหม่ ตัว โวลต์มิเตอร์ของเราเนี่ยมีความต้านทานสักร้อยเท่ากันเกิดอะไรขึ้น เหลือเท่าไหร่ครับความต้านทานของมันเหลือเท่าไหร่ เหลือแค่จากร้อยขนานกับร้อยจะเหลือแค่ ห้าสิบใช่ไหมจะหนึ่งส่วนร้อยบวกเศษหนึ่งส่วนร้อยได้เท่าไหร่ สองส่วนร้อยก็คือหนึ่งส่วนห้าสิบเหลือหนึ่งส่วนห้าสิบใช่ไหมครับ ความต้านทานลดลงไหม ลดลงใช่ไหมครับพอความต้านทานลดลงปุ๊บ คิดว่าความต่างศักย์ที่วัดได้จะลดลงไหม ลดไหม ลดป่ะ ถ้าความต้านทานลดลงเนาะ แล้ว กระแสในวงจรก็จะมีค่าเป็นไง ความต้านทานลดลงกระแสในวงจรจะมีค่า I เท่ากับ V ส่วนด้วย R ใช่ไหมถูกป่ะงั้นกระแสจะ มากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวต้านทานมันเป็นไง ลดลงใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ที่อ่านได้อาจารย์ถามว่ามันจะถูกต้องไหมเหมือนกันไหม ไม่เหมือนใช่ไหมครับถูกป่ะ ถูกป่ะมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าให้ดีเนี่ยนะครับ โวลต์มิเตอร์จะต้องมีความมีความต้านทานที่ค่อนข้างเป็นไงครับสูงสูงนะครับมันถึงจะดีเนาะ แล้วเวลาต่อก็ต้องต่อแบบอนุกรมนะครับ แต่ขอโทษต่อแบบขนานนะครับต่อแบบขนาน นี้ลองดูการวัดเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นวงจรอนุกรม นะครับ ก็เวลาวัดก็วัดแยกแต่ละตัวเลยใช่ไหมครับใช่ไหมความต่างศักย์ก็วัดแยกถ้าเป็นวงจรขนานล่ะ ความต่างศักย์เท่ากันไหม ไม่ว่าจะอ่านตรงไหนก็ต้องมีค่าเป็นไงเท่ากัน แต่ต้องต่อแบบขนานนะครับต้องเอาไปต่อแบบขนานนะต่อแบบขนานคือต่อคร่อมเข้าไปใช่ไหมครับเนาะถ้าต่อแบบอนุกรมก็คือต้องเอาขั้วมาต่อกันใช่ไหมครับแต่นี้คือต่อแบบขนานก็คือต้องวัดคร่อมเข้าไปนะครับ เห็นไหมถ้าแบบนี้แสดงว่าถ้ารูปซ้ายมือนะรูปซ้ายมือก่อนนะครับ มันวัดได้ V เท่ากันแสดงว่า R ต้องมีค่าเป็นไง เท่ากันแต่ทางขวามือนะครับ ไม่ว่า R จะมีค่าเท่ากันหรือไม่เท่า ความต่างศักย์ที่วัดได้จะต้องมีค่า เท่ากันเพราะมันเป็นวงจรอะไร ขนานใช่ไหมครับเนาะ วงจรขนานนะ นะแสดงว่าถ้าอย่างนี้ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า แสดงว่ามันต้องเป็นอะไร R กับ R รู้สึกว่าในชีตมันจะไม่ได้เป็น R กับ R เนาะ มันจะเป็น หนึ่งจุดห้า ได้เท่ากันได้ก็แสดงว่าความต้านทานมันต้องมีค่าเท่ากันใช่ไหมเป็นเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องเป็น R กับ R ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่จำเป็นต้อง R ก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าความต่างศักย์ที่วัดได้ต้องมีค่า เท่ากันใช่ไหมครับมันต้องมีค่าเท่ากันเนาะ อ่ะแบบนี้ มีแอมมิเตอร์อยู่สองตัวใช่ไหมครับมี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง มีโวลต์มิเตอร์อยู่สองตัวก็คือ วี หนึ่ง กับ วี สอง มีความต่างศักย์ทั้งหมดหกโวลต์กระแสในวงจรได้สี่แอมป์อาจารย์ถามว่า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ต้องอ่านค่ากระแสได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ต้องสี่แอมป์เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นวงจรอะไรนะ อนุกรมใช่ไหมครับอนุกรมกระแสต้องเท่ากัน แล้ว วี หนึ่ง กับ วี สอง ล่ะอ่านได้เท่าไหร่ครับ โดยที่เราเราไม่ต้องรู้เลยว่า R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ สามใช่ไหมเพราะว่า R มันเท่ากันใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเป็น หนึ่ง อาร์ กับ สอง อาร์ ล่ะ สมมตินะครับสมมติอ่ะคำนวณอย่างรวดเร็ว หนึ่ง อาร์ กับ สอง อาร์ จำวงจรแบ่งศักย์เขาแล้วได้ไหม ความต่างศักย์ที่คร่อม R ใดๆสำหรับวงจรอนุกรมทำไงนะเป็นสัดส่วนกับความต้านทานใช่ไหม ลองเราไปพลิกดูนะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น หนึ่ง อาร์ ใช่ไหมครับ กับเท่าไหร่ สอง อาร์ ความต่างศักย์มันจะเป็นเท่าไหร่สองกับ สี่นะครับลองไปเช็คดูนะลองไปเช็คดูนะเรื่องวงจรแบ่งศักย์นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันก็คือต้องเท่ากันก็คือเท่าไหร่สามกับสามนะครับ ถ้าอย่างนี้ มีกระแสทั้งหมดเท่าไหร่ สี่แอมป์ใช่ไหมมีความต่างศักย์หก มีแอมมิเตอร์อยู่สองตัวก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง แล้วก็มีสี่แอมป์ตรงนั้นตรงข้างข้างบนนะใช่ไหมแล้วก็ มี วี สาม กับ วี สี่ อาจารย์ถามว่า วี สาม วี สี่ ต้องอ่าน ค่าความต่างศักย์ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ หกหรือสามตกลง หกใช่ไหมครับต้องเป็นหกใช่ไหมมันต้องเท่ากันเพราะมันเป็นวงจรอะไรขนานนะครับ แล้วเอ่อ เอ สาม ได้อะไร ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ต้องเป็นสี่แอมป์ใช่ไหม แล้ว เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ล่ะครับ สองเพราะว่ามันเป็น R กับ R ใช่ไหมมันมี R เท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า R ไม่เท่ากันใช่ไหม มันจะอาจจะได้ค่ากระแสไม่เท่ากันแต่ผลลัพธ์ สองเส้นรวมกันจะต้องได้กี่แอมป์ สี่แอมป์เหมือนเดิมใช่ไหมครับผลลัพธ์ของสองเส้นต้องได้สี่แอมป์เหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะ นี่ก็ นี่ก็เป็นเฉลยนะครับที่อาจารย์ให้ไว้แต่ว่าก็ก็คือสิ่งที่เราคุยกันนี่แหละนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูนะครับอ่าเรามาดูวงจรอนุกรมเนาะ ทีนี้ถ้าเราดูวงจรอนุกรมนะครับวงจรอนุกรมในรูปเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นเหมือนกับหลอดไฟสามดวงใช่ไหมต่อแบบอนุกรมกันนะครับ เพราะฉะนั้นหลอดไฟเนี่ยมันก็คือเทียบได้กับอะไรครับความต้านทานใช่ไหม ความต้านทานนะครับ ตรงวงจรตรงกลางเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะยุบให้เป็นวงจรทางขวามือได้ ใช่ไหม เนาะมันสามารถที่ยุบได้แต่วงจรอนุกรมนั้น สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรนะค่ากระแสในวงจรแต่สิ่งที่ต่างกันก็คืออาจจะต่างกันใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเท่ากันเสมอไปก็คือความต่างศักย์แต่ความต่างศักย์รวมของ R แต่ละตัวนั้นมันจะต้องมีค่าเท่ากับความต่างศักย์รวมทั้งหมดใช่ไหม ถูกไหม ก็คือสมมติมีอยู่หกโวลต์เนี่ยมี R อยู่สามตัวเนี่ยผลรวมของความต่างศักย์ของ R ทั้งสามตัวเนี่ยมันจะเกินหกไม่ได้มันต้องมีค่าเท่ากับ หกใช่ไหมถูกป่ะ ต้อง น้อยกว่าหรือเท่ากับหก เพราะว่าบางทีอาจจะน้อยกว่าหกได้เพราะอะไรมีความต้านทานอะไร ภายในเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ แต่ในในตอนนี้เรายังไม่พูดถึงความต้านทานภายในนะครับอันนี้ถ้าเราดูนะครับ ความต่าง จากกฎของโอห์มใช่ไหมครับเราบอกว่าความต่างศักย์หาได้จากอะไร I คูณกับ R ใช่ไหมเพราะฉะนั้น วี หนึ่ง ใช่ไหมหรือความต่างศักย์ของ ตัวต้านทานตัวที่หนึ่งมันก็ I คูณกับ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ วี สอง ก็ I คูณกับ อาร์ สอง วี สาม ก็ I คูณกับ อาร์ สาม นะครับ แล้วอย่าลืมว่าผลรวมใช่ไหมครับ V มันจะต้องเกิดจากอะไรครับ วี หนึ่ง บวกกับ วี สอง บวกกับ วี สาม ใช่ไหมและมีค่าเท่ากับ I คูณกับ R รวมใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นว่า วงจรตรงกลางกับวงจรทางขวามือเนี่ยนะครับมันมีค่ากระแสที่เป็นไงเท่ากัน เพราะฉะนั้น ค่ากระแสมันก็ตัดกันไปใช่ไหมครับมันก็จะเหลือแต่อะไรความต้านทานเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวงจรอนุกรม R รวมใช่ไหมหรือ อาร์ อี คิว หรือ อาร์ เอส ในรูปเนี่ยนะครับมันก็คือ R รวมนั่นแหละนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวกกับ อาร์ สาม ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีหลายๆตัวขึ้นไปอีกก็บวก อาร์ สี่ บวก อาร์ ห้า บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเป็นวงจรอนุกรม เนาะ อ่ะลองมาดูนะครับถ้าเป็นวงจรขนานบ้างนะครับวงจรขนานอะไรเหมือนกัน ความเลยนะความต่างศักย์ใช่ไหมครับ วงจรขนานเนี่ยมันก็เปรียบเปรียบเสมือนได้กับถ้าสมมติว่าเรามีท่อน้ำใหญ่หนึ่งท่อใช่ไหม แล้วก็แบ่งในรูปใช่ไหมครับถ้าตามรูปก็แบ่งเป็นท่อน้ำเล็กกี่ท่อสามท่อใช่ไหมกระแสรวมของท่อน้ำใหญ่ก็เกิดจากกระแสรวมที่เกิดจากอะไรครับท่อน้ำเล็กหนึ่ง สอง สามรวมกันใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันของวงจร ขนานก็คือความนะครับ ต่างศักย์ใช่ไหมถูกป่ะทุกตัวมีความต่างศักย์เท่ากันหมดนะครับอย่าลืมว่ากระแสเกิดจากกระแส ไอ หนึ่ง บวกกับ ไอ สอง บวกกับ ไอ สาม I และอย่าลืมว่าวงจรตรงกลางเนี่ยนะครับสามารถที่ยุบให้เป็นวงจรด้านล่างได้ใช่ไหมครับก็คือมันเทียบเคียงกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ I มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มี ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม ไอ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ V ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม ไอ สอง ก็ V ส่วนด้วย อาร์ สอง ไอ สาม ส่วนก็เท่ากับ V ส่วนด้วย อาร์ สาม แล้วก็จับมารวมกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ เราก็จะได้ว่า V แล้วก็ในวงเล็บหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวกหนึ่งส่วน อาร์ สองบวกหนึ่งส่วน อาร์ สาม มันจะต้องมีค่าเท่ากับ V หารด้วย R รวมใช่ไหมครับ แล้ว V มันเท่ากันก็ตัดกัน เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วน R รวมก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สองบวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สามนะครับ งั้นถ้าเราดูดีๆใช่ไหมครับ วงจรอนุกรมก็คือวงจรที่เป็นไงครับแบ่งศักย์กันไปตามสัดส่วนของ R ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นวงจรขนานมันก็คือวงจรแบ่งอะไรครับ ค่าอะไร กระแสใช่ไหมครับตามสัดส่วนของอะไรเหมือนกัน R ใช่ไหมครับแต่ว่ามันอาจจะคนละสัดส่วนกันนะครับ อันนี้ถ้าเรามาดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งเนาะ อ่าลองดูอ่าถ้าในรูปอย่างนี้มันเป็นวงจรอะไร วงจรอะไร
ขนาน
อ้าวเดี๋ยวง่ายมากเลยเนี่ยอันนี้วงจรอะไร เฮ้ยมั่นใจตอบเลยวงจร ขนานใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเราดูเนี่ยมันก็คืออันเนี้ยใช่ไหม ใช่ป่ะ ถูกป่ะ จุดทุกจุดใช่ไหมครับที่ตรงเนี้ยนะครับจุดด้านบนจุดด้านล่างจุดด้านเอ่อตรงกลางด้านล่างจุดเนี้ยมันคือจุดร่วมจุดเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าเขายืดมันออกใช่ไหมถูกป่ะมันคือจุดร่วมจุดเดียวกันใช่ไหม ถูกป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวงจรอะไรนั่นเอง ขนานดีๆนี่เองใช่ไหมครับถูกป่ะ เพราะฉะนั้น มันก็ยุบได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิธีการหาก็ง่ายมากใช่ไหมเศษหนึ่งส่วน R รวมใช่ไหมเท่ากับเศษหนึ่งส่วน R หนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วน R สองบวกเศษหนึ่งส่วน R สาม แต่เผอิญว่า ความต้านทานมันมีค่าเป็นไงเท่ากันก็ง่ายหน่อยใช่ไหมครับ มันก็เลยได้ สามส่วน R ใช่ไหม มันก็คือสามส่วนหกใช่ไหมครับมันก็คือเท่าไหร่ สองนั่นเองใช่ไหมครับอย่างนี้ง่ายๆอันบางทีเนี่ยไปเจอแบบฝึกหัดเจอข้อสอบเขายืดเส้นนั้นออกอะไรนะยืดเส้นนั้นไว้ตรงนั้นยืดเส้นนี้ไว้ตรงนี้จริงๆก็คือพยายามดูวงจรให้มันง่ายที่สุดเนาะเวลาทำข้อทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยครับ พยายามอย่าทำให้ตัวเองอะไรยุ่งยากมากเกินไปดูให้มันง่ายๆเข้าไว้นะครับเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ด้วยนะครับ เรื่อง เรื่องการหาความต้านทานเนี่ยเนาะแล้วจะจะ โพสต์ไว้ในเว็บให้นะครับ แบบฝึกหัดนี่ ที่จะให้นี่ไม่ต้องส่งก็ได้นะครับแต่ว่าก็ลองทำดู เพราะบางครั้งมันอาจจะ เป็นแนวๆในข้อสอบก็ได้นะครับอืม เอ่อแล้วก็แบบฝึกหัดนะครับอาจารย์จะไม่เอาไว้ที่ร้านถ่ายเอกสารเนาะอาจารย์จะโพสต์ขึ้นเว็บแล้วกันนะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดเอาที่เว็บแล้วกันนะครับ แล้วก็สักวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ อัปโหลดขึ้นไปที่เว็บให้นะครับ ครับเว็บน่าจะเป็นเว็บน่าจะเป็นเว็บเดิมครับของอาจารย์สุวิชาเขาก็ให้ดูคะแนนดูอะไรทางเว็บใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ เรียบร้อยเนาะนี้ง่ายๆนะครับเอาไปทำต่อเองแล้วกันเนาะ อ่ะลองดูท่านี้ต่อไป ท่านี้ทำไงครับทำไงก่อน ยุบไปไหนก่อน สามกับหกก่อนใช่ไหมแล้วเอาสามกับหกที่ยุบได้ ครับครับ มาหากับสองใช่ไหม แล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้มาหากับ สี่อ่าคำนวณอย่างรวดเร็วเลยได้เท่าไหร่ครับใครบอกอาจารย์ได้มั่ง เอาเร็วออกแรงนะ อย่างนี้ใช่ไหม ถูกป่ะแต่ยังไม่รู้ค่าใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เอาสามขนานกับหกได้ อาร์ หนึ่งใช่ไหมครับ อาร์ หนึ่งรวมกับสองโอห์มได้ อาร์ สองใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ เอาสี่ขนานกับสองได้นะครับ R ระหว่าง A กับ B ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่งก็หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนหก ก็ออกมาก็ได้ครับสองโอห์มนะครับ โอ้นี้ง่ายมากนะสองอนุกรมกับสองก็ได้อะไร สองอนุกรมกับสองก็ได้สี่ใช่ไหมสี่ขนานกับสี่ก็ได้ สองใช่ไหม ง่ายๆนะครับ